ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมช่อง THEBIGGEORGE Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา บันทึก คลิปวิดีโอ รีวิวนะครับในการสมัครขั้นตอนในการ สมัครลงทะเบียนยืนยันตัวตนจากแอปพลิเคชัน ชื่อว่า THIRD CREDIT นะครับ ที่ลงทะเบียนเพื่อที่จะ ลงทุนนะครับสร้างรายได้ให้กับเราทุกๆวันนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็ให้กรอกข้อมูล อันดับแรกนะขั้นตอนแรกนะครับให้เรา คลิกไปที่ลิงก์ ที่รับเชิญด้านล่างใต้คลิปนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับที่จะกรอกยืนยันสมัครนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าหากว่าเป็นเมนูภาษา มุมขวาบนนะครับถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็ให้เปลี่ยนได้นะครับผมขออนุญาตแพนกล้องนะครับตอนนี้ผม จะนำพาเพื่อนๆที่สนใจนะครับมาสมัครสร้างรายได้ด้วยกันนะครับโดย ละเอียดเลยนะครับว่า สร้างยังไงอะไรยังไงนะครับลงทะเบียนอะไรยังไงแบบไหนนะครับเนี่ยครับก็เปลี่ยนภาษามีตั้ง5ภาษานะครับให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้นะครับที่ แรกๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับนี่ตรงมุมขวาบนนะครับแล้วก็ ปุ๊บนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะสอบถามทาง แอดมินเขาได้นะครับโดยที่กดรูปหูฟังนะครับอยู่บนขวามุมสุดเลยนะครับขวามุมบนสุดเลยนะครับนี่ครับกดมาก็จะเป็น หน้านี้นะครับ การให้บริการนะให้บริการด้วยความจริงใจจริงจังจริงใจนะครับนะก็เลื่อนมาก็จะมีอยู่3 ช้อยให้เราเลือกนะครับเราจะ call center หรือเปล่าหรือเราจะเข้ามาตรงที่ TC Part Time Support หรือเปล่านะครับ TC Support หรือเปล่านะครับก็แล้วแต่เรานะครับแต่แนะนำนะครับให้เรามาสอบถามตรงนี้ครับเข้าไปที่ซึ้ง รายเลยสแกน QR Code รายนะครับก็สมัครตรงนี้ได้นะครับก็เข้าไป สอบถามข้อมูลโดยตรงนะครับนะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ สอบถามได้แอดมินเขาจะคอยตอบสอบถาม ตอบเราตลอด support เราตลอดนะครับตั้งแต่เวลาทำการนะครับตามนี้นะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์นี้ได้นะครับแคปได้นะครับผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมจะนำพาเพื่อนๆมา สมัครตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ตั้งแต่ต้นโดยละเอียดนะครับแบบชัดเจนนะครับอันดับแรกก็นี่ครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มากดเปลี่ยนเป็นภาษาเป็นประเทศครับนะครับมีอยู่ 5 ประเทศให้เราเลือกนะครับ ให้เราก็กดเลือกประเทศไทยนะครับ มียุโรปด้วยนะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลอีเมลของเรานะครับ ที่เราจะให้ THIRD Credit เนี่ยแอปพลิเคชัน THIRD Credit เนี่ย ได้ส่งข่าวสารข้อมูลแล้วก็รหัส ยืนยันด้วยนะครับ ไปที่อีเมลของเรานะเป็นอีเมลจริงนะครับ อีเมลจริงที่อยู่จริงนะครับ ให้เราก็กรอกปึ๊บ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  ถ้า สมมุติว่าเรานะครับเข้ามากรอกอีเมลเราเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ มาตรงนี้ครับใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านเนี่ยคือเราต้องใส่รหัสผ่าน เราต้องใส่รหัสผ่าน ที่รหัสผ่าน เข้า อะไรเข้าระบบสู่ระบบของ THIRD Credit นะครับ ที่ในบนมือถือของเรานะครับ เราจะให้ทางแอปพลิเคชันเนี้ยจดจำรหัสผ่านของเราทุกครั้งก็ได้นะครับเมื่อใส่รหัส ครั้งสองครั้งยืนยันแล้วเนี่ยใส่ 6 หลักแล้วแต่เรานะครับภาษาอังกฤษด้วยหรือมีภาษา อักษรตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เราก็ใส่ไป อันนี้เราก็กดติ๊กยืนยันครับ ติ๊กในการสมัครเห็นไหมครับ เรากดติ๊กในการสมัครแล้วก็กด อย่าเพิ่งกด ลงชื่อเข้าใช้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ถ้าสิ้นสุดกระบวนการตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งกด ตรงนี้นะครับ ให้มากดตรงนี้ครับ กด send ตรงนี้ก่อนนะครับกด send ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นอยู่ข้างขวาสุดนะครับ มุมขวาสุดของเรานะครับนี่ครับคำว่า send หรือคำว่าส่งนี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นจุดสีแดงๆนะครับ ตรงที่ เส้นทางตรงนี้ครับเห็นไหมยืนยันด้วยรหัสนะครับ TOT นั่นแหละนะครับนะก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเราก็ กดส่งตรงนี้ก่อน เมื่อเรากรอกเสร็จใช่ไหมครับกรอกเสร็จแล้วเรากดส่งก่อน กดส่งแล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนอีเมลที่เรากรอกครั้งแรกนะครับกรอกตรงนี้นะครับ แจ้งเตือนอีเมลที่เรากรอกครั้งแรกปุ๊บส่งไปที่อยู่อีเมลของเราแล้วเนี่ยเราก็เอา รหัสโค้ดที่อยู่อีเมลนั้นนะมากรอกใส่ตรงนี้นะครับ มากรอกใส่ตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วทีเนี้ยนะครับ เราก็มากดข้างล่างเลยครับ กดตกลงกดตกลงติ๊กถูกตรงนี้นะครับ หรือกดอยู่แล้วก็กด ไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ครับนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บมันก็จะมา อยู่ตรงหน้า หน้า ให้เรากรอกข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ให้เรากรอกเป็นแบบ สมมติว่านะครับว่าเรา สมมติว่าเรากรอกอีเมลนี้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่รหัสปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ ลงชื่อเข้าใช้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตดูนะโปรดป้อน ยืนยันรหัสอีเมลนะครับ ป้อนยืนยันรหัสอีเมลเนี่ยต้องส่งไปที่จริงนะครับเราถึงจะสมัครได้นะครับเราถึงจะ ลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนแรกนะเราต้องทำให้สำเร็จก่อนแล้วก็จะเข้ามาสู่ที่ อะไร เป็นหน้าหลักของ THIRD CREDIT นะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้าหลักของ THIRD CREDIT แล้วเนี่ยนะครับก็จะ นำพาเราให้เรากรอกข้อมูล ยืนยันผูกบัญชี กับ THIRD CREDIT อีกทีนึงนะครับบัญชี ธนาคารของเรานะครับผูกกับ THIRD CREDIT อีกทีนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้ถอนเงิน ในการทำภารกิจมาใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับดังนั้นเราก็เริ่มเติมเงิน นะครับเริ่มแรกเพื่อเติมเงินก็ทำภารกิจเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำ35 เหรียญขึ้นไปนะครับ35 เหรียญก็สามารถที่จะทำภารกิจได้ตลอดชีพเลยนะครับได้ตลอดทุกวันเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากถ้าไม่ได้คำนวณไม่ได้ถึงอะไรยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆผม คือว่าได้นะครับเป็นมีผลกำไรตอบแทน ตามที่ต้นทุนของท่านนะครับที่ได้ลงทุนไปนะครับก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่เราเดี๋ยวเราเล่นไปนานๆนะครับก็จะคล่องแคล่วเองนะครับก็จะ ช่ำชองชำนาญเองนะครับในการ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก ตรงนี้นะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อสมัครแล้วนะครับก็จะมาสู่แบบ เมื่อเพื่อนๆสมัครแล้วนะครับยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับก็ใส่รหัส password ตรงนี้นะครับก็เป็นรหัสที่เราใส่ตั้งแต่เรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จสรรพนะครับเราก็เข้ามาสู่ระบบได้นะครับตามปกตินะครับก็เข้ามามันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปยืนยันรหัสอีเมลของเรานะก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับก็สำเร็จนะครับก็จะมาอยู่หน้าหลักของ THIRD CREDIT นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือผม ได้ทำภารกิจมาแล้วระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีจำนวนตัวเลขนะบอกว่ากี่เหรียญเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเขาก็จะเลื่อนเองระบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ นะครับก็ถ้าใครเป็นเมนูภาษา อังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับก็ นี่ครับก็กดตรงหัวมุมขวาบนนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ ก็ เข้ามาก็มา เติมเงินนะครับนี่ครับก็เข้าสู่ระบบเติมเงิน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบเกินการเติมเงินเนี่ยเข้ามาที่ โปรไฟล์ของฉันนี่ครับที่ของฉันด้านล่างขวาสุดนะครับขวาสุดนี้ก็กดเข้ามาปุ๊บของฉันนี่ครับ ก็มาตรงหน้านี้นะครับ ก็เข้ามาทำการ กระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าเงินของฉันนี่ปุ๊บนะครับ ก็จะมาผูกมัดกับบัญชีนะครับ บัญชีธนาคารของเรานะครับ แล้วก็กดนะครับ แล้วก็รหัสผ่านการทำธุรกรรม แล้วก็เปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ ที่เราสามารถที่ทำรหัส ผ่านธุรกรรมของ Third Credit ทุกครั้งนะครับก็เขาก็จะให้ใส่ทุกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ รหัสแรกก็เดิมก็อาจจะตั้งเป็น06 ตัวนะครับประมาณนั้นเราสามารถที่เปลี่ยนเองได้ทีหลังนะครับเนี่ยนะครับเราก็กดเข้ามาแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีของเรานะครับ ที่เราอยากจะให้ เชื่อมโยงนะครับกับแอป Third Credit ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ก็เสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็เติมเงินนะครับ เติมเงินเข้าระบบปุ๊บเราก็เนี่ยครับก็มาที่เติมนะครับ เติมเงินแล้วก็ไปที่ธนาคารนะครับมันจะมี3 choice ให้เลือกนะครับ ตรงนี้หน้าต่างนี้มันจะมี3 choice ให้เลือกนะครับ คือกระเป๋าดิจิตอลกับไอ้นี่นะครับ คือการสแกนด้วย QR Code นี่คือระบบยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่ได้ทำการนะก็จะทำการได้ทั้ง2อย่างนี้นะครับนี่ถ้าใครเชื่อมโยงกับกระเป๋าดิจิตอลก็มาตรงนี้ก็ได้นะแต่แนะนำนะครับครั้งแรกเลยนะครับ แนะนำให้มาที่ เข้าบัญชีโดยตรงนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้เราก็เติมตั้งแต่แล้วแต่ต้นทุนของเรานะครับ ขอย้ำแต่ผมขอย้ำนะครับ เติมได้ตั้งแต่ 35 เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็ 35 เหรียญนะตอนช่วงนี้ก็ ตกเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ดูนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,223 บาทนะครับ ครั้งแรกที่ผมเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกลงทะเบียนยืนยันตัวตนสมาชิกแล้วเนี่ยเราก็เติมแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,335 นะครับ ประมาณนั้นก็ แตกต่างกันอยู่นะครับครับก็ คำอธิบายการเติมเงินนะครับขั้นต่ำ20 เหรียญขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็เวลาทำการดำเนินการแพลตฟอร์มตรงนี้ก็คือ 10 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ